สวัสดีครับ จากช่อง Bank DIY นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำ กระชังปลานะครับ กระชังปลาลอยน้ำกันแบบนี้เลย ก็ที่จะทำนะครับเป็นกระชังปลาขนาดสามคูณสามนะครับ ก็คือกว้างสามเมตรนะครับ ยาวสามเมตร แล้วก็มีความลึกนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ ก็คือเมตรครึ่งแหละ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้กันนะครับ มาเริ่มอันแรกนะครับ อันแรกเป็นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นผ้ามุ้งนะครับ ผ้ามุ้งไนลอนนะครับ สีฟ้าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นเชือกปอนะครับ เป็นแบบเล็กนะครับ เอาไว้ผูกขวดนะผูกขวดน้ำ แล้วก็อันต่อไปนะครับ กาวนะครับ กาวทาท่อ พี วี ซี เนี่ย แบบนี้แหละหนึ่งกระปุกนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันนะครับ เอาไว้จิ้มกาวทาท่อนะครับ ถ้าใช้มือจิ้มก็เดี๋ยวมันจะเปื้อนนะครับ ล้างออกยากนะครับ ดูต่อไป โอเคมาถึงข้อต่อ พี วี ซี นะครับ อันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นข้อต่ออย่างดีนะครับ ข้อต่อ พี วี ซี อย่างดีเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อต่อพวกนี้มันจะลอยน้ำนะครับ ลอยน้ำแล้วก็โดนแดดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าใช้เป็นอย่างที่มันเกรดไม่ดีราคาถูกๆเงี้ย โอกาสที่มันจะผุนะครับ ผุแล้วก็กรอบแตกนะครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก ก็เลย เลือกใช้อย่างดีไปเลย ราคาต่างกันไม่กี่บาทนะครับ ก็ข้อต่อที่ใช้วันนี้นะครับ มีด้วยกันสองนะครับ สองอย่างนะ เป็นข้อต่อขนาดสี่หุ่นนะครับ สี่หุ่นท่อประปาบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับ สี่หุ่น ที่เห็นที่ชี้อยู่ด้านขวานะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้เขาเรียกว่า โอเค กล้องโฟกัสละ เขาเรียกว่า สามทางฉากนะครับ สามทางฉาก ก็คือมันจะมีหนึ่ง สอง สามทางนะครับ แล้วก็เป็นฉากแบบนี้ ฉาก ประมาณนี้นะครับ ใช้อยู่ทั้งหมด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ เป็น อ่า ข้อต่อสามทาง อันนี้เป็นสามทางธรรมดานะครับ ไม่มีฉากธรรมดา หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็แปดตัวเหมือนกันนะครับ โอเค มาถึง อ่า ชิ้นต่อไปนะครับ ก็คือขวดน้ำ ที่เห็นด้านหน้านี้ขวดน้ำ จะเป็นขวดน้ำขนาดหนึ่งลิตร หนึ่งจุดห้า สองลิตร หรือว่าใครจะมีใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ใช้เป็นทุ่น ใช้เป็นทุ่นนะครับ ทุ่นให้กระชังมันลอยน้ำไม่เฉย ส่วนจำนวนใช้กี่ขวดนะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักกระชังของเรานะ มันอาจจะไม่ตายตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะลองอยู่ที่สิบขวดก่อน ไม่รู้มันจะ รับน้ำหนักกระชังให้ลอยน้ำได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มกันที่หลังได้ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นดินสอ ดินสอนี่เอาไว้ mark ท่อ พี วี ซี นะครับ ที่เราจะตัดกัน mark ตำแหน่ง แล้วก็ กรรไกรนะครับ กรรไกรเอาไว้ตัดเชือกฟาง แล้วก็ชิ้นต่อไปอันนี้เป็นคีมนะครับ นี่ คีมเอาไว้ตัดท่อ พี วี ซี นะครับ ถ้าใครไม่มีคีมก็ใช้เป็นหินเจียนะครับ หินเจียก็ได้หรือว่าเป็น เลื่อยนะครับ เลื่อยก็ได้ เลื่อยตัด เลื่อยตัดท่อก็ได้ ถ้าเราใช้คีมแบบนี้มันก็จะสะดวกนะครับ สะดวกหน่อยนึง แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นตลับเมตรนี่ ที่เราจะใช้วัดกันนะครับ วัดขนาดกัน แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ นี่ที่เห็นด้านนู้นยาวๆเนี่ย ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ที่ใช้นี่เป็นสี่หุ่นทั้งหมด ที่ผมซื้อมาตอนนี้นะครับ ก็ประมาณแปดเส้นนะครับ หนึ่งเส้นยาวสี่เมตรนะครับ หนึ่งเส้นสี่เมตร ซื้อมาทั้งหมดแปดเส้นนะครับ น่าจะนะครับ น่าจะพอนะ เดี๋ยวเรามาลองต่อกัน โอเค เดี๋ยวตัดคลิปไปอีกทีตอนที่กำลังทำเลยดีกว่า
A few moments later.
อ่าตอนนี้นะครับเราก็ตัดท่อ พี วี ซี มาเรียบร้อยแล้ว อ่าท่อท่อนยาวนะครับ ยาวร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ แล้วก็เส้นเล็กอันนี้อ่าที่เห็นสั้นๆแค่นี้ แค่อ่า หกสิบเซนนะครับเราส่งแค่นี้พอ เดี๋ยวเรามา เราจะมาวางกันก่อนนะครับ วางให้เป็นรูปร่างก่อนโดยที่ยังไม่ต้องลงกาวนะครับ พอมันได้เป็นรูปร่างที่แบบโอเคแล้วเราค่อยเริ่มมาทากาวกันนะครับ
Two thousand years later.
โอเค อันนี้เราก็ ขึ้นรูปให้มันได้รูปร่างที่โอเคแล้ว เดี๋ยวก็เราจะมาเริ่มทากาวกันนะครับ อันนี้มันจะดูใหญ่ๆไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าขนาดกว้างคูณยาวนะครับ มันจะเกินสามเมตรไปประมาณสักสิบยี่สิบเซนนะครับ อันนี้ผมต่อเผื่อๆเอาไว้ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาเริ่มทากาวกัน ตอนนี้นะครับเราก็ทากาวไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันแห้งไปก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นๆเราจะมา ผูกกระชังนะครับ ใส่ทุ่นแล้วก็เอาลงน้ำกัน แค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนมากเลย
One eternity later. A few moments later.